สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WE WEND Channel นะคะ และวันนี้นะคะ รายการ Walk Along นะคะ ก็จะพาทุกคนมาที่
บึงแก่นนครค่ะ จังหวัดขอนแก่น
เราก็มากับดาวเด่นจุฬา ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อยูซ่านะคะ อยู่คณะครุศาสตร์จุฬาค่ะ แล้วก็เป็น gym girl ตอนนี้อยู่ปีสามค่ะ เป็น junior student ค่ะ I'm so glad to meet Noe and Cream today here.
So glad to. เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม สี่ นะคะ ตอนนี้ปีสามแต่ว่าเพื่อนจะจบก่อนเราเพราะเราเรียนหกปีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาปั่นเป็ดกันนะคะ
เป็ดเป็ดเป็ดข้างหน้าเป็ด
นี่เป็ดอยู่ตรงนู้น
เป็ดอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ร้อนหน่อยนะคะทุกคน Let's go. เราก็ซื้อตั๋วแล้วนะคะ ก็ชั่วหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ไม่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่ง
เออ
ครึ่ง
ชั่วโมง
เออครึ่งชั่วโมงใช่ครึ่งชั่วโมงสี่สิบบาทค่ะ
ชั่วโมงสี่สิบบาท คือสามสามคนได้ได้ได้สีแดง
นี่
มันดูเสี่ยงชีวิตมากทุกคน
หาแนวเสียง
ไม่ไม่มันดีอยู่มันดี
ครีมครีม บิดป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 ิดจีมา
และตอนนี้เราอยู่บนเป็ดแล้วนะคะ มีคนปั่นสองคน
โอ้ my god
แล้วก็คนบังคับหนึ่งคนแต่ว่า
มันน่ากลัวมากเลย
ตรงที่บังคับนะคะ มันก็สุ่มเสี่ยงในการ
เดี๋ยวนี้ได้
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ถ่ายได้
เออนี่
บังคับน่าเกลียด ปั่นเร็วไปไหนอ่ะ
เนย เนยมึงไม่ได้ปั่นเลย
ปั่นอยู่
นะเนี่ย
ไม่หัวเป็ดมันดูแปลกๆมันไม่เหมือนหัวเป็ด มันเหมือนหัวอะไร
มันเป็นหัวอะไรอ่ะ
สุ่มเสี่ยงมากสามคนมีใครตั้งเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสี่ บ้างมันจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากเขาก่อน เขาตั้งใจจะสอบ เอ็น แอล Comp ให้ผ่านนะคะ เพื่อจะได้ขึ้นชั้นคลินิกอย่างสบายใจ
ของเรานะคะก็เราจะแบบว่าเล่นไวโอลินแบบจำเพลงได้ทั้งสองเพลง
เนยระวังโทรศัพท์ตก
ใช่แต่ไม่ตีมือ
อ่า ครีมล่ะ เออตั้งใจเรียนปีสี่ให้ผ่านไปให้ได้ ไม่ติด F
เหมือนกันไม่ติด
สาธุ
F
ไม่ติด F
ใช่เน้นพัฒนาค่ะ
อืม
ไม่เน้นเลิศเน้นพัฒนา
แล้วก็เป็น คนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นเธอตอนนี้ไม่ใช่คนดี
ขอให้ใช่มีความรักที่ดีด้วย
เฮ้ย เราจะเลย
ใช่ ใช่
ก็รีวิวน้ำนะคะ น้ำก็มองไม่เห็นข้างล่างเท่าไหร่
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่รู้เลยเท่าไหร่
ใช่ไม่รู้ลึกเท่าไหร่ด้วย นี่นะคะน้ำ คือปั่นเป็ดนะคะทุกคน ห้ามปั่นเกินธงแดงเนาะ แต่เราใกล้แล้ว เราหมุนเถอะ หมุนเถอะ หมุน หมุน หมุน
กูมันความคมอยู่ตรงนี้
วู
โอ้ดิบดิบ
้ดิบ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 
Stop.
ดิบดิบดิบ
ดิบดิบโลโหแดด
ดิบดิบ
ก็ดิบอยู่ไปไหมแดด
นี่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 สวยไหมเนี่ย เออเนี่ยเห็นวิว
เออแฮชแท็กขอนแก่นค่ะ
ดูสภาพคนปั่น
แดดร้อนมาก
เหนื่อยมาก แต่เขาไม่ได้ปั่น
ครีมเหนื่อยมาก
เออ ก็เดี๋ยวเราปั่นกลับกันนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ดูมาจนจบคลิปถึงจะไม่จบก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> Happy New Year นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Follow Instagram ยูซามัวแล้วก็เวนิซาแล้วก็ข้างหลังกล้องนะคะเป็น
สแกม
เจ เอ็น เอส Cream นะคะ
เจ เอ็น Cream
เจอกันคลิปใหม่นะคะ ไม่รู้ตอนไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนกำลังจะแยกกันไปทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ค่ะ
Let's go!
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่เยาวราช
ใช่ค่ะ เยาวราชค่ะรสชาติขอนแก่น
หูทึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ซีจันนมสด
เยาวราชสำหรับ
ตอนนี้เราอยู่ร้านไหน
ร้านสีจันนมสดค่ะ
แล้วเรามากินอะไร
วันนี้เรามากิน ปัง
ไม่
ลาวาชาเย็น
ไม่ใช่
ลาวาโทส
เออ
ลาวาโทสโอเค